แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่กูสู่คนจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปาสิพาไปแซ่บๆอีกคือเก่าคือเดิมจ้า
ให้ถึงสี่ชั่วโมงนะแม่ บ๊ายบาย
อันนี้สาวปาไปกินตั้งแต่เมื่อวานได้จ้ามื้อเลขออกนะจ้าแต่ว่ามาเมื่อวานมันดึกแฮงก็เลยบ่ได้ลงคลิปบ่มีโอกาสได้ตัดคลิปเนาะจ้าเห็นทางไปมีผู้ใดคิดออกไปจ้าว่าสาวปาสิไปกินอีหยังกัน <laughs> แต่ก่อนเฮาสิไปกินอีหยังเฮาต้องเอาลูกไปฝากไว้กับอีย่าก่อนจ้ะอีย่าจอดถ่ายอยู่หน้าร้านละจ้า เราก็มาถาลัดเอาหลานจ้ะเราจอดถ่ายอยู่ฝั่งตรงข้ามสาวปาก็ได้แล่นเอาของกลางมาส่งจ้า <laughs> อีย่าเรามาตั้งแต่เฮ็ดธุระเราอยู่ในเมืองเนาะจ้ะเราก็มาลัดเอาหลานเราอยู่กลางทางเลยจ้ะ <laughs> เพราะว่าถ้าเอาลูกไปกินนำเนาะจ้ะเฮาก็สิบ่ได้กินหยังเลยจ้ะ
บ๊ายบาย อย่าให้ถึงสี่ชั่วโมงนะแม่ บ๊ายบาย
กันนี่ละจ้ะพี่น้องจ้ะก่อนสิได้กินอีหยังอีหยังก็กดดันไปแล้วหนึ่งจ้า มีการบอกว่าห้ามเกินสี่ชั่วโมงห้ามถึงสี่ชั่วโมงว่าซ่านอีหยังเราเว้าลัดไว้เลยจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่จะเข้าร้านมาจ้าพร้อมลุยจ้ะพี่น้องสาวปาประทับใจร้านนี้อีหยังประทับใจคือเนื้อเขามีตั้งแต่เกรดแบบเกรดดีๆเลยจ้ะพี่น้องราคาแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทคือมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเบิ่งติล่ะจ้ะพี่น้องเรากะแนวกินขาดนี่พนักงานสิย่างปั๊บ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 มาเติมเลยจ้ะอยากถามว่าพนักงานได้พักไหมคือบ่น่าสิได้พักนะจ้ะ <laughs> คือร้านเพิ่นแบบบริการดีอีหลีจ้ะสาวปายอมรับเลยอันนี้เราพนักงานร้านแต่ละคนคือแบบยิ้มแย้มดีคักจ้ะพี่น้องทางร้านเพิ่นบริการดีอีหลีหั่นล่ะสั่นสิมีลูกค้าหลายปานนี้บ่ไปมื้อใดมื้อใดก็ลูกค้าเต็มจ้ะขนาดร้านบักใหญ่ก็ยังโต๊ะเต็มเนาะพี่น้องตาอ่อนซ้อนคักอันนี้ล่ะจ้ะสาวปาสิมาตำบักฮงไปลุยก่อนเลยจ้ะพี่น้องตำบักฮงนี่คือกินกับเนื้อย่างนี่คือเข้ากันแบบสุดๆเลยจ้ะพี่น้องผู้ใดบ่คันเคยลองก็ต้องไปลองเบิ่งเด้อจ้ะมาจ้ะชุดแรกแบบจุกๆจ้าเนื้อหนึ่งถาดพร้อมลุยวู้ยใส่ลงไปแบบแน่นเอียดเลยพี่น้องมื้อนี้สาวปาไปกับน้องสาวเด้อจ้ะสองคนแต่ว่าก็รู้ชะตากรรมของเจ้าของแล้วล่ะพี่น้องว่าสิบ่มีไผซอยกิน <laughs> เพราะว่ามื้อนี้แฟนบ่มาจ้า ทางอีญาก็กดดันไว้ก่อนเลยจ้าบอกว่าห้ามถึงสี่ชั่วโมงถ้าอีญาบ่กดดันก็สิแบบชิลๆนั่งกินไปเรื่อยๆนะพี่น้อง <laughs> ก็กินไประแวงไปเนาะจ้ายันอีญาโทรนำอะนะพี่น้อง <laughs> จัดไปจานแรกจ้าขอกินผักก่อนเด้อจ้าพี่น้องนี่จานแรกเบิดพอดีผักเนื้อสุกพอดีพอดีหอมหุยหุยพี่น้องหม้อกระทะชุดแรกสาวปลาลงหันสาวปลาบอกขอก่อนเด้อหิวข้าวซั่น เอาผู้เดียวเลยจ้ะพี่น้องจ้าหนึ่งจานแบบจุกๆจ้าหม้อกระทะหนึ่งเมื่อกี้นี้ แต่ว่าน้องสาวสองคนก็บ่มักกินแบบย่างหรอกจ้ะพี่น้อง ลาวสิมักกินต้มเอา ก็เลยบ่มีไผแย่งเนาะจ้ะ หม้อนี้เป็นของสาวปลาคนเดียวจ้ะ <laughs> อยากสิบอกว่ากินไปโต๊ะข้างๆก็แนมแอบแนมสาวปลาอยู่เด้ สิว่า เอ้า สาวอันนี้คือกินคักกินแน่ คือกินยัดเข้าอุบาทว์อุพโลแท้ สิว่าบ่จัก หรือแม่นสาวปลาคิดไปเองก็บ่รู้เนาะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ชุดที่สองหมดไปจ้า ตามมาติดๆจ้า เอาชุดสามลงหม้อพี่น้อง อุ้ย เบิ่งจ้ะ เบิ่งน้องเพิ่นก็พากันต้มกันกินจ้า <laughs> พอชุดสามสุกแล้วสาวปลาก็คีบมาใส่จานจ้า อุ้ย รอบนี้แบบพูนกว่ารอบเมื่อกี้เด้พี่น้อง คีบใส่จานแล้วเรียบร้อย เอ้า น้ำจิ้มเบิด ไป เอาน้ำจิ้มกัน <laughs> อยากจะบอกว่ากินน้ำจิ้มเปลืองแฮงพี่น้อง เพราะว่าสาวปลาเทราดเทราดลงไปเลย ราดจวกไปแบบนี้เลยพี่น้อง มันก็เลยเปลืองน้ำจิ้มแหน่จักหน่อย ส่วนตัวสาวปลาก็คือราดเอา มันจั่งกินแบบสะใจ คีบกินคีบกินเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แต่บางคนเพิ่นก็ชอบแบบหยิบขึ้นมาทีละคำ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็ค่อยนั่งกินไปเนาะพี่น้อง กินแบบชิลๆ นั่งกินลมชมวิว เอาบรรยากาศ แต่สาวปลาบ่แม่นจ้ะ ฟ้าวนำลูกน้อยพี่น้อง ฟ้าว กินหยังก็ต้องฟ้าวเด้พี่น้อง ถ้ามีลูกมาก็ต้องฟ้าวเบิดทุกอย่างทุกแนวเนาะจ้ะ อืม เว้าไปจ่มไปก็สิมีคนมาด่าหมาให้สาวปลาอีกแล้วว่า ถ้ายากปานนั้นสูพากันเอากันออกมาหยัง เพิ่นว่า เว้ายามใดก็เครียดอยู่ดอกพี่น้อง มามาจ้ะ มากินไอติมตัดคาวตัดเลี่ยนกันไปบัดนี้ <laughs> บ่ได้ว่าสิเซาดอกพี่น้อง เห็นน้องไปตักไอติม เพราะว่าน้องสาวพากันอิ่มแล้วจ้ะ พากันนั่งแนมหน้ากันจ้ะ ไปตักไอติมแบบสาวปลาก็เลยบอกว่าตักมาเผื่อแหน่ เจ้าของขี้คร้านไปตักเอาเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ ล็อตที่สี่ลงไปแบบจุกๆจ้า พี่น้องจ้า อุ้ย สาวปลาอยากสิบอกว่ากินแบบนี้คือฟินมาก กินข้าวหม้อกระทะ ผู้ใดพี่น้องผู้ใดบ่เคยลองต้องไปลองอีหลีเด้อจ้ะ ลองจริงๆจะรู้ว่าอร่อยจริงๆแบบนี้ คือมันฟินมากพี่น้อง อันนี้สาวปลาก็กินเอง ในหม้อนี้สาวปลาต้องรับผิดชอบคนเดียว เพราะว่าน้องพากันอิ่มเบิดละจ้ะ คือบัดนี้สาวปลามีคนกดดันเพิ่มก็คือน้องสองคนจ้ะ นั่งจ้องอยู่จ้ะ ถ้าเอื้อยกินมันอิ่ม <laughs> เว้าทันบ่ขาดคำหยังพี่น้อง อีย่าทักเฟซมาบอกว่า จวนละไป ใกล้สิแล้วละบ่ <laughs> สาวปลาก็เลยบอกว่าใกล้แล้วแม่ ใกล้แล้ว กินเบิดหม้อนี่ก็เมือ ก็เลย <laughs> สิบอกว่ามื้อนี้สาวปลาใช้เวลากินแค่สองชั่วโมงกว่าๆเนาะจ้ะ มาฮอดทุ่มหนึ่ง สาวปลาออกจากร้านประมาณสามทุ่มกว่านี่ล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ปิดท้ายด้วยของหวานจ้ะพี่น้อง ขอกินผลไม้ล้างคาวจักหน่อยก่อนเมือเนาะจ้ะ เอาล่ะเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า